สวัสดีครับ อันนี้ก็ ป๊อบนะครับผม ก็จะพามาชม เงินโบราณเงินเก่าเนาะ ตัวนี้เป็นเงินเก่าตราพระอาทิตย์ เขาเรียกว่าเงินฟูนันนะครับ อายุประมาณพันกว่าปี ประมาณพันสองถึงพันสามร้อยปี นะครับ เขาเรียกว่าเงินฟูนัน ตัวนี้เป็นเหรียญเล็กนะครับ มันจะมีเหรียญขนาดใหญ่นะครับ ข้างหลังจะเป็นตาปราสาทนี่ นะครับ สภาพนี้แทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับพี่ๆดู เอามาให้ชมกันเนาะใครที่ยังไม่รู้จัก ตัวนี้เป็นเงินสมัยอาณาจักรนะครับ อายุก็ อายุเยอะมากครับผม ไปดูกันครับผม นะครับเหรียญสภาพแทบจะไม่ผ่านใช้งานเลยนะครับ เป็นเหรียญเล็กนะครับ ตัวนี้ เหรียญใหญ่ก็สมัยก่อนเล่นกันราคาที่ประมาณ หลักพันเนาะแพงมากครับ สมัยก่อนตัวนี้ก็อยู่หลักพันเนาะ ปัจจุบันนี้ก็ราคาก็ลงมาเยอะมาแล้ว เอามาชมกันนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อเงินนะครับพี่ๆ ข้างหลังเป็นตาปราสาทนะครับ ตัวนี้ชื่อเรียกว่าเหรียญฟูนันนะครับ เหรียญอาณาจักรฟูนัน นี่ครับ อายุประมาณพันกว่าปีนะครับ ตัวนี้เป็นตาพระอาทิตย์นะครับ นี่ครับ มันเป็นแบบบล็อก เป็นบล็อกเงินสมัยโบราณนะครับ บล็อกปั๊มครับ บล็อกหล่อหรืออะไรประมาณนี้ หายากมากครับ สภาพนี้ นี่สวยๆครับผม เอามาให้ชมกันเนาะ ใครที่ยังไม่รู้ ใครที่ยังไม่เคยเห็นเนาะ ฝากพี่ๆก็ท่านไหนก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ดูคลิปให้จบด้วยนะครับ บางครั้งมันเป็นความรู้เล็กๆเนาะ เงินสมัยก่อนเนาะ อันนี้ก็เหมือนเป็นเงินของคนไทยนะ ตั้งแต่สมัยโบราณนะ สมัยก่อนนะ อายุมันเป็นพันปีเลยนะครับ บางตัว ผมก็ให้ข้อมูลได้ประมาณเท่านี้เนาะ เวลามันจำกัดแค่สามนาที ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนเขาดูจบก็ฝากขอบคุณเลยนะครับ คลิปก็ประมาณนี้เนาะ เป็นเงินเก่า นะครับ เงินเก่ามากครับผม อายุเยอะมาก สวยครับผมเหรียญนี้ ส่วนใหญ่แนะนำเอาไปห้อยคอครับผม เป็นโชคลาภครับผมตัวนี้ ใครมีก็เป็นโชคลาภติดตัวครับ เพราะว่าสมัยก่อนเป็นยุคที่รุ่งเรือง รุ่งเรืองมากครับผม ยุคฟูนันนั้น เป็นยุคที่แบบ ค้าขายสมัยก่อนอะโหโคตรดีครับ สมัยก่อนเลย เป็นยุคที่รุ่งเรืองมาก แลกอาหารกันซื้อขายกันประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอามาให้ชมประมาณเท่านี้เนาะ พี่ๆท่านไหนอยากดูอะไรก็เดี๋ยวทำเป็น อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากครับ คนที่ดูจบขอให้รวยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ๆ